สบายดีจ้าพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าทั้งไกลและทางไกลเนาะทางฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศจ้าพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินออนก็สิขอขอบคุณพี่น้อง ที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อจ้าบ่ว่า อ่าพี่น้องทาง Facebook พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศมากดติดตามให้เป็นกำลังใจออนออนก็สิขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามาจากกินกินข้าวนำออนจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็สิใส่แต่เห็ดเข็มเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่หยังดอก ใส่ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ตำบักหุ่ง นะ สีสันแดงใจวาย ผักกับเฮาก็สิมีผัก ผักหยัง ใบบักมะระจ้ะพี่น้องแล้วก็มีมะระบักเขือบักกะทินจ้ะมากินนำกันลงมือเลยจ้า ขอบคุณที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อืม เหือ ลงมือตำหมูหุ่งก่อน แซ่บ
หนูตัวหยัง หืม อีแม่ก็บ่เห็น
แกงหน่อไม้
สิเล่นหยัง
แกงหน่อไม้สดๆเลย
หืม สิเล่นหยัง สิลงเปบ่
โอ้ หมูทอด ใบบักมะระ แต่ละมือมากก็สบายดีพี่น้อง ล่าสุด ยายข้างบ้านแล้วมาส่อง ว่าเห็นยังวะแล้ว <laughs> คือว่าผู้เดียวแบบแบบแบบอยู่แล้ววะ ขอบคุณในการติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วยผลักดันให้ช่องน้อยๆขึ้นไปอยู่สูงๆไปหมากไปผาเลยจ้ะพี่น้องเด้อ พี่น้องบ้านเฮาฝั่งลาวฝั่งไทย สวยในเด้อจ้า อืม แกงใส่ผักขาจ้ะพี่น้อง อย่าฝ่าเบื่ออาหาร บ้านนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ช่องนี้ก็มีแต่อาหารบ้านๆนะจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
อืม
อืม แกงหน่อไม้
ติดไปแล้วสิไปจั่งใด อืม สิไปเอาหยังต่ออีก สิไปเอาหยัง
เอาแพ้ก่อน ขอบคุณ อันป้าป้าพี่ๆน้าๆเนาะ เพิ่นบ่คิดที่ความรู้จ้ะพี่น้อง ถามเพิ่นเพิ่นก็บอกเวลาเราบ่ฮู้หยังเราก็ไปถามเพิ่นเพิ่นก็บอก ขอบคุณหลายๆนะ
อืม อืม มันมีหยังล่ะมันหยังลูก สิเอาหยัง
แซ่บ
สิเอาอีหยังมันมีหยังพี่น้อง สิหนีบมือเจ้าบ่ มันมีหยังบ่มีตกลง
คุยตำบักหุ่ง
มีหยังสิตอบเจ้าบ่
อืม แซ่บ มังมะระก็มี อืมอ่อนๆ อืม
สิหนีบมือ
สดยัง อืม สิได้ลาคลิปไปแล้วพี่น้อง กินโซ่พี่น้องซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องให้พี่น้องอยากนำตำบักหุ่ง
อืม
แดงใจวายแซ่บ
อืม
ในแกงหน่อไม้ใส่ผักขา แกงถั่วๆไปเลยจ้าพี่น้อง คนนั่งถากินข้าวล้อมเด้อ <laughs> เกรงใจเกรงใจ เขาบอกกล้าเขากล้องจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาที่มาติดตามให้เป็นกำลังใจจ้าช่วยแชร์ช่วยผลักดันให้ให้ไหลยอดสูงๆเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องช่วยแชร์สองน้อยๆเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่กดแชร์ก็ได้จ้าพี่น้องกดติดตามให้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะเราบ่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของออนที่ลงเนาะจ้าสิได้เบิ่งคลิปให้ให้พี่น้องเบิ่งคลิปให้จนจบเด้อจ้าพี่น้องเด้อฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายรอไลละ